สวัสดีค่ะครีมนะคะวู้กลับมากับอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะเอาจริงๆเลยอาทิตย์นี้คือครีมไม่รู้จะถ่ายอะไรลงนะคะเพราะช่วงนี้แบบมีความช็อตคอนเทนต์นิดนึงเพราะฉะนั้นวันนี้ครีมก็เลยจะมาแบบถ่าย realistic vlog คือแบบชีวิตประจำวันจริงๆของครีมเลยอันนี้จะเป็นช่วงแบบวันเสาร์อาทิตย์เนาะเพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอมสงกรานต์อยู่แล้วเราก็จะแบบออกไปข้างนอกไปทำนู่นนี่นั่นก็โชว์แบบ คอนเทนต์แบบ raw เลยทุกคน ปกติตอนนี้ครีมก็จะเปิดออกมาแล้วก็แบบแต่งหน้าอะไรเลยใช่ไหมแต่คือเมื่อกี้ครีมเพิ่งกินข้าวเสร็จเลย เดี๋ยวครีมจะเริ่มเตรียมตัวแล้วก็เลือกชุดอะไรประมาณนี้นะคะ ก่อนออกไปวันนี้ถ้าเกิดมีเวลาครีมจะถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งด้วยสำหรับ ลงอีกอาทิตย์นะคะ ทากันแดดนะคะ โอ้โหหน้าวอกนิดนึงนะ เดี๋ยวเราเลือกชุดก่อน ชุดสำหรับถ่ายคลิปแล้วก็ชุดสำหรับออกไปข้างนอกวันนี้ด้วย โอเค ตอนนี้เราเลือกชุดสำหรับการถ่ายทำด้วยนะคะ เดี๋ยวครีมใส่เสื้อตัวนี้สำหรับการถ่ายแล้วก็เสื้อตัวนี้ออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดแป๊บนึง แล้วเดี๋ยว มาถ่ายคลิปกัน อันนี้จะเป็นเสื้อที่ครีมใช้ถ่ายคลิปนะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่ครีมถ่ายวิดีโอคือกางเกงด้านล่างมันแบบ very กางเกงอยู่บ้าน ตอนนี้ทุกคนก็รู้ความลับของครีมแล้วนะคะ Oh my god เดี๋ยวตอนนี้ครีมจะรีบแต่งหน้า Two birds one stone เพราะว่าแต่งหน้าด้วย ได้ถ่ายคลิปด้วย เตรียมตัวออกไปข้างนอกด้วย เอาไว้ว่างๆครีมอาจจะทำคลิปแบบ daily makeup ของครีมนะคะ ตอนนี้ผ่านมาประมาณแบบครึ่งชั่วโมง ซึ่งแต่งหน้าเสร็จแล้ว เราจะรีบถ่ายคลิปกันแล้วนะคะ ทุกคนถ่ายคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวออกไปกัน เย้ คลิปแบบนี้เหมือนกัน โอเคทุกคนเราเพิ่งถ่ายคลิปเมื่อกี้เสร็จเลยนะคะ รู้สึกว่าคลิปเมื่อกี้มันใช้ energy เยอะมากทุกคน โอ้ยเหนื่อย พอมันเป็นคลิปนั่งคุยอะครีมก็ต้องแบบมี energy เพิ่มขึ้นเป็นพิเศษไง เพราะมันไม่ได้มีแบบเฮ้ยฟุบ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 อะไรแบบนี้ใน vlog ให้ดูไง นั่งคุยมันก็เลยต้องมีการแบบ ดีใจที่ได้ถ่ายคลิปแล้วนะคะ จะได้มีอะไรลงแล้ว เราเปลี่ยนเสื้อไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าคุณพ่อเราบอกว่ารถติดมาก ตอนนี้เรากำลังลนอยู่นิดนึง เพราะว่าคุณพ่อเรามีนัด <laughs> โอเค โอเค everything is okay everything is okay แบตกล้องยังชาร์จไม่เสร็จเลย ทำไงดี โอเค เราไปจัดการแป๊บนึงนะทุกคน <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ Central Embassy แล้วนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมครีมถึงมา Central Embassy บ่อยจัง ก็คือครีมชอบมาจอด Embassy เวลาเข้าเมืองนะคะ เพราะว่ามันมีที่จอดแล้วก็ รถไม่ได้ติดเท่าไปสยามโดยตรง แต่เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปกินข้าวกลางวันกับคุณพ่อนะคะ Central Embassy มาบ่อยมาก บ่อยแบบบ่อยจริงๆ ทุกคนเห็นเกือบทุกคลิปเลยมา Embassy
ห้องนี้นะ แซ่บมาก
Yeah. Okay. Yeah, you know what it is. Rest in peace, Mac, don't trip.
เราชอบจานร้านนี้มาก มันแบบมีกิมมิคทุกอันเลย ดูสิ
Now we body every bitch,
เต็นเต็นเต็นน่ารักมาก ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จและแยกกับคุณพ่อแล้วนะคะ เพราะว่าเขามีนัด เราจะกลับไปทำงาน แต่ก่อนที่เราจะกลับไปทำงาน เดี๋ยวเราไปมูจิแป๊บหนึ่งไปซื้อของ ช่วงนี้เราอยากซื้อกล่องเก็บของ แต่ว่าเรายังไม่มีเวลาดู เดี๋ยวเราไปดูตอนนี้เลย ถ่ายคลิปข้างนอกรู้สึก awkward มาก ไม่มีเพื่อนด้วย อยู่คนเดียวคุยกับตัวเอง
But ain't no problem.
ผ้าห่มอันนี้ เอ๊ะ มันไม่ใช่อันนี้ อันนี้ อ๋อ มันดีมาก มูจิไม่มีสิ่งที่เราต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะกลับไปทำงานรอเจอเพื่อนเรานะคะ ตอนแรกจะไปสยามเองแต่ว่ามันร้อน ตอนนี้ครีมกลับมาแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเรารอเพื่อนมาอีกประมาณแบบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เรากะจะทำงานไปก่อน เราก็เลยจะมาตัดต่อแล้วก็แบบทำ thumbnail ของคลิปต่อไปที่เพิ่งถ่ายกันวันนี้นะคะ ตามที่ทุกคนรู้อยู่ เรามา set up workstation จิ๋วๆของเรากันก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำงานเราจะมาทำอันนี้ก่อน ทำพร้อมกับทุกคนเนี่ยแหละครีมจะมาสั่งของนะคะ คือช่วงนี้เราอยากจะซื้อกล่องแบบนี้ เห็นปะกล่องแบบกล่องมูจิ makeup box อะไรประมาณนี้แหละ ครีมก็เลยตั้งใจจะมาวัดไซส์ เจอแล้ว เราจะมาวัดพื้นที่ในห้องน้ำ 22เน็ตไม่ดีเลย เดี๋ยวเรามาจัดการอันนี้ก่อนนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมานั่งทำงานแล้วนะคะ เมื่อกี้เราก็ procrastinate ไปโดยการสั่งของ ทุกคนตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลอง Shake Shack สาขาแรกในเมืองไทยกับเพื่อนของเรานะคะ ก็คือหลายๆคนอาจจะรู้จัก Shake Shack อยู่จากอเมริกาที่เป็นร้าน branch แบบเบอร์เกอร์ของอเมริกาใช่ปะมันจะมีดังอยู่ 2 อัน ซึ่งคือ Shake Shack กับ In and Out In and Out จะเป็นแถวแบบแคลิฟอร์เนียแต่ Shake Shack มันจะเป็นแบบนิวยอร์กวอชิงตันอะไรแบบนี้คือไปกิน In and Out มา แล้วคือไม่ค่อยชอบนะคะ คือแบบตอนแรกมัน hype มากเลยนะ มีแต่คนเขาแบบพูดถึงว่าอร่อยมาก Animal Fries เนี่ยอร่อยกว่า McDonald's อร่อยกว่า Burger King อะไรประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็แบบ ไปลองมา แล้วมันไม่ค่อยอร่อยขนาดนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้คือ Shake Shack มาเปิดสาขาแรกในไทยเราก็จะไปลองกันนะคะ นอกจากนั้นก็อยากไปกินไอติมด้วย ไป
ไปติน
กินไอติม
ไปตินไอวิน ไปวินไอติม พอดีอะไม่ได้ไป
ไปกินไอติมของมอลโต้นะคะรส Rainy and Jean ซึ่ง เราเคยแอบชิมมาแล้ว แต่ว่า เราจะไปลองอีกทีนะคะ ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินหา Shake Shack ก่อน ต้องไปดูว่าแถวมันจะยาวไหม วันนี้มีงานพิเศษด้วยแบบเกี่ยวกับ figurines คนเลยเยอะมากที่นี่วันนี้ คนเยอะมาก ใช้ได้เลย ทาดา นี่นะคะ ได้มาเป็นเมนูอย่างนี้ แล้วก็ตัดสินใจในไลน์เลย เดี๋ยวพี่มาดูก่อนว่าจะสั่งอะไรนะ พี่อ่านมาใน IG เขาบอกว่าร้านเขาแต่งเป็น Atmosphere Oasis นะคะ ซึ่งจริงๆก็แต่งสวยแหละแต่คนเยอะมากเลย ทุกคนอย่างหนึ่งที่เราแปลกใจคือคิวมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเว้ยแบบตอนแรกคิดว่ามันจะล้นแบบล้นมากเลย แต่เราต่อมาประมาณแบบ 5 นาทีปะเราต่อประมาณ
ใช่ใช่
5 นาทีคือใกล้จะถึงแล้ว เพราะฉะนั้นก็วันนี้ได้กินแน่ๆนะคะ จริงๆก็ไม่แนะนำให้มาช่วงที่เห่อเนาะเพราะว่า มันพอเขาเลิกเห่อกันมันก็น่าจะไม่มีคิวเลย แต่ว่าเราก็เอามารีวิวให้ทุกคนดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะสั่ง Smoke Shack Chicken Shack Shack Attack เราสั่ง Crinkle Cut Fries ด้วยเพราะเขาดัง ตัว Smoke Shack ค่ะ
Shack เป็นซิงเกิลนะคะ
ค่ะ ด้านนู้นมีเป็น sauce bar นะคะ คล้ายๆกับ McDonald's ที่แบบทำซอสคือที่นี่เขามีน้ำนะคะ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นน้ำดื่มได้ แล้วก็ไปกด ketchup มาแล้วมันก็มีเป็นแพ็กเกจด้วยนี้ร้านนี้เราก็รอคิวต่อไปนะคะ
มาขอเอาตัว
Crinkle Cut Fries Chicken Smoke Shack ลอง Crinkle Cut Fries ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นค่าเสียหายทั้งหมดวันนี้นะคะ เรารู้สึกว่าคือแบบอร่อยนะ แต่ราคามันแรงไปนิดนึง โดยเฉพาะขนมอะขนมราคาแรงไปมาก แล้วก็แม้ว่า fries มันจะอร่อยอะแล้วก็รู้สึกแพง คือแบบมันแพงสำหรับเบอร์เกอร์อะ รสชาติใช้ได้แต่แพงลองครั้งเดียวพอจบเลิก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้คือกิน Shake Shack เสร็จแล้วนะคะ เราจะพาเพื่อนเราไปกินมอลโต้นะคะ โอเค ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะคะ
เฮ้ยครีม
เย่ก็รีวิว
ครีมครีม What the fuck? What the fuck is this?
It's not real. What? อย่าส่องไฟมันได้ไหมมันน่ากลัว มันได้จอดซุปเปอร์คาร์ด้วยอ่ะ
Lightning McQueen
มันไม่ใช่ Lightning McQueen มันเป็นสีพูดทำไม Wait, no, actually, why does it have teeth?
มันมีฟันด้วยใช่
มันมีฟันอ่ะ Hi hi ทุกคน ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะคะ ก็คือเรากลับมาบ้านสักพักแล้วนะคะ แล้วก็อาบน้ำเรียบร้อย คือเอาจริงๆนะ เราไม่รู้ว่า unfiltered vlog แบบเนี้ยมันสนุกไหมทุกคน คือแบบเราพาทุกคนตาม every step of the way เลย โดยที่ก็ไม่ได้หาอะไรที่ entertaining มันคือแบบอย่างที่เราทำวันนี้คืออะไรที่เราอยากจะทำอยู่แล้ว แต่เราอยากจะโชว์ให้ทุกคนดูว่าแบบบางทีในคลิปเราอะมันก็ไม่ได้ มีกิจกรรมหรือไม่ได้มีอะไรแบบโอ๊ยน่าตื่นเต้นขนาดนั้นไงวันต่อวันของเราส่วนใหญ่ก็คืออย่างนี้ ที่เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะ วันธรรมดาก็ไปเรียน ไม่ก็ถ้าปิดเทอมก็นอนอยู่บ้าน ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยว่าอยากเห็นวิดีโออะไร เพราะว่าอยากทำคลิปที่ทุกๆคนอยากเห็นนะคะ แล้วก็เริ่มไอเดียหมดนิดนึงก็ขอให้ทุกคนชอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวต่อไปจะมีคลิปที่สนุก อันนี้ก็สนุก ใครบอกไม่สนุก โอเคไปเถอะ พอแล้ว <laughs> บ๊ายบาย